คือน้องหนึ่งตอนนี้เป็นหยัง
เป็นคนไทยเต็มตัวแล้ว
มีความภูมิใจแม่นบ่ มีความภูมิใจมาก
โดย
เอ้า ในตอนนี้เป็นคนไทยเป็นที่เรียบร้อยและอนาคตได้บัดนี้ อนาคตสมมุติว่าเรียนจบมา ก็คือ
น้องหนึ่งสิเฮ็ดหยัง
น้องหนึ่งก็เคยเว้ามาก่อนเนาะว่าน้องหนึ่งสิเฮ็ดหยัง แม่นบ่เคยเว้าแล้วแม่นบ่
โดยน้องหนึ่งกะสิ ขายเรียนจบแล้วน้องหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
หนึ่ง กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มาว่าดังๆเดี๋ยวทำไม
เอาใหม่
เอาดังๆสามสองหนึ่ง
หนึ่ง กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปเบิร์ดสุขุสุคน หรือว่าสิอยู่ทางในประเทศและทางต่างประเทศเนาะมาพ้อกับบ่าวเป้เซโน channel และน้องหนึ่งสาวลูกครึ่งไทยลาว
คือเก่าคือเดิม
คือเดิมเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆเนาะกะ
มีแต่เรื่องที่
มีสาระและบ่มีสาระ มาเว้ามาโอ้มาลม สู่พี่สู่น้อง
มาโอบอารมณ์สู่พ่อแม่พี่น้องฟังคือเก่าคือเดิม มาในบรรยากาศวันพักวันผ่อนหรือว่าวันหยุด
เลิกงาน ของพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ไม่มีเกี่ยวกับ
มื้อนี้ก็ให้น้องหนึ่งเปิดคลิปคือเก่าคือเดิมเนาะก็ บางท่านก็อาจจะบ่เข้าใจว่าน้องหนึ่งเว้าหยังเนาะพี่น้องเนาะก็ มื้อนี้พบพ้อกับบ่าวเป้เชโน channel คือเก่าคือเดิมกับน้องหนึ่งสาวลูกครึ่งไทยลาวเนาะมื้อนี้ก็มาโอบลมมา มื้อนี้ก็มาสร้าง
รอยยิ้ม
สร้างรอยยิ้มให้พ่อแม่พี่น้อง คือเก่าเนาะก็ มาเว้าโนโฮมวน
อันนี้น้องหนึ่งกำลังเป็นเด็กอนุบาลเด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าถือสาเด้อ
เรื่องก็มีสาระและบ่มีสาระคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาแบบแปลกๆพี่น้องเอ้ย มาแบบแปลกๆ แปลกแบบใดก็คือ
เบิ่งเอา
นี่แหละพี่น้องเอ้ยแปลกมื้อนี้มาแบบแปลกๆเนาะมาแบบ ทาแป้ง
เหมือนเด็ก
หน้าขาว มื้อนี้ มีเรื่องหยังสิมาเล่าให้ พ่อแม่พี่น้อง FC ฟังเนาะหนึ่ง
เดี๋ยว
เอ้า ว่าสิถามเด้อ ว่าสิถาม ความรู้สึกเนาะความรู้สึกตอนนี้ก็คือแบบว่า เป็นสาวไทยเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ เป็นสาวไทยเนาะเป็นสาวไทยเต็มโตเนาะก็คือ ที่บ่เป้ได้เล่าในคลิปก่อนๆเนาะ ก็มี FC ถามเข้ามาว่า ในคลิปก่อนๆที่บ่เป้เล่ามาแล้วเนาะก็ให้การตอบรับให้การตอบรับเป็นอย่างดีเนาะหลายคนก็ให้กำลังใจว่าหลายเลยเนาะเข้ามาให้กำลังใจน้องหนึ่งและบ่เป้เนาะก็คลิป เฮาออกไปตอนนั้นก็คือคลิปเฮายังก็เว้าเรื่อง น้องหนึ่งเนาะ
บัตรประชาชนบ่
ได้มีบัตรประชาชนหรือว่าได้เป็นคนไทยเต็มโตเนาะ หลายๆท่านอาจจะยังบ่เข้าใจเนาะแล้วก็บ่เป้ก็เล่าให้ฟังเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ น้องหนึ่ง เป็นคนไทยหรือว่า
บางคนก็สิเป็น FC มาใหม่เนาะก็สิบ่ฮู้เนาะว่าน้องหนึ่งอะเป็นคนไทยหรือเป็นคนลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ทั้งเว้าไทยเว้าลาวได้
ว่าง่ายๆก็เพิ่นเว้าไทยก็ได้เว้าลาวก็ได้เนาะเพิ่นเป็นทั้งสองภาษาเนาะก็เป็นสาวลูกครึ่งไทยลาวนั่นแหละ
เป็นทั้งสองภาษาบ่แม่นผสมภาษา
เว้าเป็นทั้งสองภาษาเป็นทั้งภาษาไทยและภาษาลาวเนาะก็ ว่าง่ายๆเพิ่นเป็นลูกครึ่ง เนาะ
What is your name?
หลายๆท่านก็อาจจะยังบ่เข้าใจนะว่ายังมีคอมเมนต์เข้ามาอยู่เนาะว่าน้องหนึ่ง เป็นคนไทยหรือยังหรือว่า มีคอมเมนต์นู่นนี่นั่นเข้ามาเนาะบางท่านก็อาจจะบ่เข้ามาให้กำลังใจบางท่านก็อาจจะเข้ามาให้กำลังใจค่ะหลายเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า
มันเหมือนเจ้าแบบเอามาติดต่อแล้วนะเจ้า
ก็ให้น้องหนึ่งเว้าให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งก็ได้เนาะเผื่อบางท่านอาจจะบ่เข้าใจเนาะคือน้องหนึ่งตอนนี้เป็นหยัง
เป็นคนไทยเต็มตัวแล้ว
มีความภูมิใจแม่นบ่ มีความภูมิใจมาก
โดย
เอ้า ในตอนนี้เป็นคนไทยเป็นที่เรียบร้อยและอนาคตได้บัดนี้อนาคตสมมุติว่าเรียนจบมา ก็คือ
น้องหนึ่งสิเฮ็ดหยัง
น้องหนึ่งก็เคยเว้ามาก่อนเนาะว่าน้องหนึ่งสิเฮ็ดหยัง แม่นบ่เคยเว้าแล้วแม่นบ่
โดยน้องหนึ่งก็สิ คันเรียนจบแล้วน้องหนึ่งก็ใฝ่ฝันอยากสิเรียนต่อเนาะก็แบบ มันอยากเรียนต่ออยากเว้าภาษาอังกฤษนี่ได้แต่ตอนนี้ก็คือแบบสอบภาษาอังกฤษได้ ประมาณ 72
เดี๋ยวๆน้องหนึ่ง เนี่ยน้องหนึ่ง อันคลิปที่เฮาได้เว้าไปหรือบ่หลายๆคลิปที่เฮาเว้ามีคนคอมเมนต์เข้ามาในน้องหนึ่งว่า บ่เป้กับน้องหนึ่งนี่เว้าเรื่องไร้สาระแม่นบ่
น้องหนึ่งก็
แม่นซะบ่
เล่าไปแล้วว่ามีทั้งเรื่องสาระและบ่มีสาระน้องหนึ่งก็เว้าแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็
แบบว่า
คันน้องหนึ่งเฮ็ดผิดพลาดกาดประทาน
เว้าผิดพลาดประการใด
ผิด เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อที่มันแบบบางคนก็สิแบบว่า
บ่เข้าใจเนาะ
เป็นหยังเชื่อว่าดำอยู่ว่าดำ
ยัง
ป้าไปเลย
ไปอันนั้น
คือ
มีคนพบประตู
ลืมก่อน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฮอดใช่ละ
ฮอดตอนที่เฮาเว้าว่าขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องบางคนก็แบบบ่พอใจบางคนก็แบบมักชอบหรือว่าแบบหัวเราะเนาะ
บางท่านก็อาจ บ่เข้าใจเนาะว่าบ่าวเป้ นี่กับน้องหนึ่งนี่ เก็บเอาเรื่องไปสั่งมาเว้าเนาะ ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใด
ก็ขอโทษขออภัยคือ น้องหนึ่งก็เล่าไปแล้วสองประโยคนี้หั่น กะพ่อแม่พี่น้อง กะคงน่าสิเข้าใจดีเนาะคือน้องหนึ่งเพราะมันมีคำนี้อยู่ตลอด ที่น้องหนึ่งกับบ่าวเป้ลงช่อง
นี่ก็บางเรื่องเฮาก็เอาประสบการณ์เรื่องจริงเนาะน้องหนึ่งเนาะมาเว้ามาอันนี้ก็ บางเรื่องก็มาถามความรู้สึกความภาคภูมิใจเนาะบางเรื่องก็ที่เว้าออกไปแล้วก็ หรือว่าบางท่านเนาะบางท่านเข้ามา รับชมหรือว่ามาเบิ่งคลิปของเป้แล้วน้องหนึ่งก็ อาจจะบ่เข้าใจเนาะคลิปเริ่มต้นว่า บางท่านก็อาจจะมาเบิ่งขั้นกลางหรือว่ามาเบิ่งข้ามเนาะก็อาจจะบ่ได้เบิ่งเริ่มต้นก็บางท่านอาจจะบ่เข้าใจเนาะว่า บาง
เป็นหยังคือแบบ
บ่าวเป้ก็ได้เล่า จบท้ายคลิปก็บ่าวเป้ก็คือได้เว้าก็คือกับน้องหนึ่งแล้วเนาะว่า บางเรื่องก็
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย คือ ถ้าบาง FC ทุกท่านก็เข้าใจบางคนก็บ่เข้าใจคือต้องน้องหนึ่งนะตั้งแต่ที่เปิดช่องนี้มานี่ ทุกคนลองเลื่อนไปเบิ่งประสบการณ์ของน้องหนึ่งมาตั้งแต่คือแบบ ที่พวกเฮาหยอกกันได้นี่ก็คือรู้จัก FC ทั้งหมดทุกท่านที่เขาแบบ
มาสร้างรอยยิ้มเนาะอ่ะ ตัดไปบ่ต้องเว้าน้องหนึ่งเรื่องนี้ ถ้าว่าผู้ใดที่บ่มักคลิปก็คือให้เลื่อนผ่านขนาดเนาะผู้ใดที่เข้ามาให้กำลังใจก็ขอบใจหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิมาว่าต่อก็เรื่องที่ เว้าเมื่อกี้นี่ก็ตัดผ่านไปหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยถ้าว่าบ่ให้กำลังใจก็แค่
ผ่านไปก่อน
บ่เข้ามาเบิ่งเนาะ
บ่ต้อง บ่ต้องคิดหลายเนาะก็ถือว่ามันเป็นแบบเราผ่านๆหูๆไปแล้วก็บ่ต้องจำเลย
อันนี้ก็ ถ้าว่าผู้ใดที่เข้าใจแล้วก็ เพิ่นก็ให้กำลังใจก็หลายเนาะก็ เฮาเอาเรื่องจริงเรื่องประสบการณ์จริงมาเว้ามาโอ้มาลมมาสร้างรอยยิ้มให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะหนึ่งเนาะอันนี้ก็มาถามความ
มีเรื่องทางตลกเนาะมีสร้างรอยยิ้ม
อันนี้ก็มาถามความรู้สึกหรือว่าความภาคภูมิใจที่น้องหนึ่ง เป็นคนไทย หรือว่าอนาคตภายภาคหน้าเพิ่นจะใช้ชีวิตแบบใดอยู่ในเมืองไทยหรือว่า นู่นนี่นั่นเนาะก็ได้เว้า มาแล้วบางท่านอาจจะบ่เข้าใจก็ให้น้องหนึ่งเว้าใหม่เนาะน้องหนึ่งเนาะ บางทีบางท่านก็อาจจะบ่ได้ว่าเบิ่งตั้งแต่คลิปเริ่มต้นเนาะ เอ้า เว้าใหม่
ผมเนาะ
อนาคตภายภาคหน้านี่ครับ เว้าง่ายๆก็คือตอนนี้ได้ปิดเทอม ก็บ่ได้ไปร่ำเรียนเนาะ ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตแบบปกติ ได้ไปอาศัยอยู่นำแม่
ปกติเหมือนที่แบบว่าอาศัยอยู่นำแม่ มันแบบคนแบบทำงานทั่วๆไป เหมือนคนผู้ใหญ่นี่นะ
อนาคตเด้ซะน้องหนึ่ง เว้าให้เป็นภาษาไทยดูน้องหนึ่ง อนาคตภายภาคหน้านี่น้องหนึ่งสิเรียนต่อฮอดไส หรือว่าสิเรียนแล้วสิออกมาเฮ็ดงานบ่ หรือว่าสิเรียนจนจบ
น้องหนึ่งก็จะเรียนให้จบ จบจนถึง ม.3 เพราะว่าโรงเรียนวัดปรมัยอ่ะ เขามีถึง ม.3 แต่น้องหนึ่งอยากเรียนต่อไปถึง ม.4 ม.5 จนเรียนจบอ่ะ หนูอยากอ่านแบบภาษาอังกฤษได้ แต่ตอนนี้ไปครึ่งทางแล้ว และตอนนี้ก็คือจะพูดอะไรมันก็คิดไม่ได้
ว่าง่ายๆก็ขึ้นอยู่กับอนาคตเนาะ สิเรียนฮอดไสก็แล้วแต่เนาะน้องหนึ่ง
แต่ขอให้อ่านได้ก็พอ ถ้าภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ไม่ต้องคิดเรื่องนั้น ก็คือขอให้อ่านได้ เขียนได้ อ่านออก
ถ้าอนาคตภายภาคหน้ามีเงินเรียนต่อก็จะเรียนให้มันจบเนาะน้องหนึ่งเนาะ
โดย
แต่ว่าบ่มีเงินเรียนก็
ก็คือแบบหยุดเรียนเลยอ่ะ
ถ้าว่าหยุดเรียนแล้วเฮาก็ออกมาเฮ็ดงานเนาะ
หาตังค์เลี้ยงตัวเอง
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอนาคตพี่น้องเอ้ย ว่าจะเป็นจั่งใดก็เฮาก็บ่ฮู้เนาะว่ามันจะเป็นไปจั่งใด ก็
มันสิเป็น
ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตแบบนี้ไปก่อนเนาะ ร่ำเรียน หรือว่าว่าง่ายๆก็ใช้ชีวิตปัจจุบันซุมื้อนี้ให้มันดีที่สุดเนาะ ว่าบ่ฮู้ว่าอนาคตภายภาคหน้าน้องหนึ่งจะเรียนจบหรือว่าบ่เรียนจบก็แล้วแต่อนาคตเนาะ บางทีก็ถ้าว่ามีเงินเรียนต่อ มีเงินนู่นนี่นั่นก็อาจจะเรียนจบเนาะน้องหนึ่งเนาะ มีหยังสิเว้าสู่ฟังอีกบ่ หรือว่า
น้องหนึ่งรีวิวแป้งเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง เคี่ยง่ายแฮงอีหลี
เดี๋ยวมาต่อในคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวเป้และน้องหนึ่งก็สิได้ขอกราบลาไปเพียงเท่านี้เด้อ ถ้าว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เมื่อกี้นี่ก็มีเหตุการณ์แบบว่า มีมาเปิดประตูทางหลัง <laughs> แล้วก็ตอนนี้ก็เหตุการณ์อยู่ทางข้างห้องก็จะมีเสียง
พลุงพลุง
เสียง
พลุง
ต่างๆเนาะ เพราะว่า
มันไม่
เฮาอยู่ในห้องเช่าเนาะ อาจจะมีเสียงรบกวนแหน่ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ
มันก็บ่เหมือนอยู่ที่บ้านเฮาเนาะ มันเงียบ
จั่งใดก็ขอขอบคุณเนาะ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจ บ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าเนาะ ตอนนี้เฮาก็พาเว้าแล้วก็พาไปเนาะ เพราะว่า <laughs> ข้างห้องเพิ่นก็กำลัง
ทางห้องจะอยู่ห้องที่หนึ่งบ่แม่นติ
เอาข้างๆเพิ่นกำลังเก็บอุปกรณ์ เพิ่นว่ามันจะมีเสียงรบกวนเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง
คนต้องไปตามซื้อ แต่น้องหนึ่งลืมเอาแป้งมาให้เบิ่ง มันเหมือน
โอเค เดี๋ยวปิดคลิปก่อน ปิดคลิปก่อน โอเคพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาให้การติดตามเนาะ บ่ว่าจะเป็น FC ใหม่และ FC เก่าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย